ผูกพยาบาท เขียนโดย ยายทอง บทที่หนึ่ง บลาลี เมืองเหนือ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในความสลัวลางของช่วงเวลาอาทิตย์เพิ่งจะลับขอบฟ้า อากาศเย็นฉ่ำมาพร้อมกับเสียงมวลแมลงกลางคืน ตามพงหญ้าริมน้ำแต่ชายหนุ่ม และหญิงสาวที่ทอดร่างอยู่ริมตลิ่ง ไม่รับรู้สิ่งใด นอกจากความต้องการพลุ่งพล่านของตน ให้พี่เถอะนะลี สุดเขตพูดเสียงหอบกระเส่า หลังจากที่เขาถอนปากออกจากจูบเร่าร้อน ที่ยังคงทิ้งความรู้สึกหวามไหว ไว้บนริมฝีปากเต็มอิ่ม และหัวใจสั่นระริกของเธอ ดวงตาว้าวอนของเขา มองลึกลงในดวงตาของเธอ แม้บรรยากาศโดยรอบจะมืดสลัวลงไปแล้ว แต่หญิงสาวก็ยังมองเห็นความปรารถนา ที่กำลังลุกโชนสว่างวาบอยู่ในดวงตาของเขา บราลีทำได้แค่เพียงใช้สองมือยันอกกว้างของเขา ให้ห่างออกไป ไม่ค่ะพี่เขต หญิงสาวได้ยินเสียงของตัวเองตอบกลับไปอย่างนั้น ทว่ามันแผ่วเบา จนแทบจะเป็นเสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่ง ซึ่งไกลโพ้น ให้พี่เขตเถอะนะพี่รักลี พี่รักลีมากนะ สุดเขตโถมร่างของเขาเข้ามากอดเธอเอาไว้อีกครั้ง สองมือกอดก่ายแน่นหนักไปทั่วตัว เขาสูดดม และพรมจูบไปทั่วจนบารีใจสั่นหวิว ลีสวยเหลือเกิน พี่อดใจไม่ไหวแล้วที่รัก หญิงสาวหลับตาลง ด้วยความรันจวน ร่างกายของเธอ กำลังตอบสนองเขา ตามธรรมชาติอันชุ่มชื้นของผู้หญิง แต่ที่มุมหนึ่งลึกๆในหัวใจของบราลี กลับกำลังส่งเสียงร้องเตือน นี่เธอกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ค่ะ ถ้าพี่เขตรักลีจริง พี่ต้องไม่รังแกลีอย่างนี้ คนที่ถูกทาบทับอยู่ด้านล่าง ร้องขึ้นด้วยเสียงหนักๆและมือเรียวบางคู่นั้นก็ออกแรงผลักสุดเขตออกห่างจริงจัง ด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่ยังพอมีในขณะนั้น บรารีรู้สึกได้ว่าร่างของสุดเขตสถานขึ้นมา สิ่งที่เขากำลังทำทั้งหมด หยุดลงในทันที ที่สติของชายหนุ่ม เข้าใจความหมายของประโยคนั้น กอดแน่นหนักหน่วงเมื่อครู่คลายออก ร่างล่ำสันที่เกยก่ายเธอพลิกออกไป เขานอนหงายอย่างหมดเรี่ยวแรง เธอได้ยินเสียงถอนหายใจลึก ยาวอย่างข่มใจ ดังออกมาจากคนรัก เขานอนราบไปกับพื้น ทรวงอกยังคงหอบกระเพื่อมขึ้นลง ด้วยแรงอารมณ์ ใบหน้านิ่ง ดวงตามองขึ้นไปบนแผ่นฟ้ายามสนธยา ที่สีครามเข้มห่มคลุมลงมา จนเหลือเพียงเหลือบแสงสีหมากสุกที่ปลายฟ้าลิบ หญิงสาวรีบลุกขึ้นมา ปัดเศษดินเศษหญ้า และจัดเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยให้เข้าที่ สติสัมปชัญญะคืนกลับมาช้าๆ ไล่ดำกฤษณาให้เลือนไป หญิงสาวยกสองมือขึ้นปิดใบหน้า ขอบตาของเธอร้อนเผา และก้อนสะอื้นก็ตามมา น้ำตาของความสับสน และความเสียใจเอ่อขึ้นมาคลอหน่วย พี่ขอโทษ เสียงทุ้มอ่อนโยนของสุดเขต กระซิบอยู่ใกล้หู หญิงสาวหันไปมอง ก็เห็นว่าเขา
Sample complete. Ready to continue?